วันที่สิบสองสิงหา ครบร้อยปีองค์หลวงตา ซึ่งตรงกับวันแม่พอดีเลย มาถึงวันนี้ญาติโยมทำบุญเกี่ยวกับวัน เนี่ยหลวงตาชาตการร้อยปีองค์หลวงตาได้ปัจจัยจำนวนยี่สิบล้านห้าแสนบาทนะ คนไปบูชาพระคุณท่าน ยี่สิบล้านห้าแสนบาทนะ จนถึงเวลาเนี่ย แล้วก็องค์สมเด็จพระสังฆราชด้วย ก็จะครบร้อยปีวันที่สามตุลาคมนี่เหมือนกัน ท่านทั้งสองนี่เป็นสหธรรมิกกัน หลวงตากับองค์พระสังฆราชเนี่ย เป็นเพื่อนสหธรรมิก ถ้าเราได้เปิดดูหนังสือประวัติของท่านก็จะเห็นท่านถ่ายรูปเคียงคู่กัน ตั้งแต่อายุยังไม่มากนัก แต่คงจะถึงกลางคนแล้วมั้งตอนถ่ายรูป อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนทางนั้นนะ เราก็พยายามจะให้มันแน่นอน ให้มันคงที่ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราพอใจ เราอยากจะให้มันอยู่กับเรานานๆนะ ไม่อยากจะให้เปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเราไม่ชอบ ถึงมันจะมีอยู่เราก็ไม่อยากจะให้มันมี ไม่อยากจะให้มันเกิด มันก็ปรารถนาเอาตามใจหวังไม่ได้ สิ่งที่ปรารถนาไม่ได้ดังใจหวังเนี่ย ท่านเรียกว่าอนิจจังภาษาทางพระ ไม่แน่นอน ไม่คงที่ไม่จีรังยั่งยืน ทำยังไงปัญญาของเรามันถึงจะเกิดขึ้นปัญญาชนิดที่เรียกว่า มีคุณภาพที่จะมองเห็น สัจธรรมในตัวของเรา ให้เห็นตัวของเราทั้งหมดเนี่ยให้มันเป็นไตรลักษณ์ จะมองยังไงจะรู้ยังไงจะเห็นยังไง ถึงจะเป็นไตรลักษณ์ขึ้นมาจิตใจถึงจะคลายจากความยินดี ถึงจะละอุปาทานได้ นะ ต้องปัญญาระดับไหนขั้นไหน ถึงจะละอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งเหล่านี้ได้ ทั้งๆ ทที่เราก็ทราบดีว่าชีวิตหรือสังขารนี้ เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ก็ต้องเจ็บก็ต้องตาย ก็จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจ แต่มันก็ไม่วายที่จะไปยึดไปมั่นหมายจริงจัง เหมือนหนึ่งว่าสิ่งเหล่านั้นจะ อยู่ยงคงอยู่กับเราชั่วฟ้า อะไรอย่างนั้นนะ ทั้งทั้งที่รู้อยู่ใจก็ยังไม่คลายยังไม่ถอดไม่ถอนออกจากการยึดการมั่นหมาย เราจะต้องเจริญวิปัสสนา หรือเจริญกรรมฐาน ให้ บำเพ็ญธรรมด้วยการเจริญกรรมฐาน คือเป็นงานทางใจกรรมฐานเนี่ย คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานเนี่ยเช่นเราภาวนาพุทโธ ยุบหนอพองหนอ สัมมาอรหัง ถ้าจะอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อจะให้จิตของเรา ดำรงทรงตัวมีความมั่นคง ให้เป็นสมาธิขึ้นมา อันนี้เป็นสมถกรรมฐาน ใจมีหลักยึด มีที่พึ่งพิง เพื่อป้องกันจิตป้องกันใจของตน ไม่ให้หวั่นไหวไม่ให้ยินดียินร้าย ในโลกธรรม ให้ใจมีความหนักแน่น อยู่กับอารมณ์เดียวเนี่ย เป็นสมถกรรมฐาน ใจจะได้มีความเข้มแข็งมีกำลัง ใจมีกำลังมีความเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวกล้าหาญ อำนาจของสมาธิ เป็นเรียกว่า พลังของจิตที่ฝึกฝนให้เกิดสมาธิขึ้นมา จิตจะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมีกำลัง มีความมั่นคงไม่หวั่นไหวง่ายๆ แต่ก็ยังดูไตรลักษณ์ไม่ออกอยู่เหมือนกัน ในขั้นนี้แต่ว่าก็มีความสงบเย็น อยู่ในสมาธินั่นแหละที่ บางทีก็ว่าฌานบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ ถ้าจะดู สังขารร่างกาย หรือชาวโลกทั้งหมดเนี่ยให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ก็จะต้องขยับขั้นให้สูงขึ้น ให้เจริญวิปัสสนา คือให้ใช้สติปัญญา สติปัญญาที่ว่านี้ก็จะต้องอาศัยสมาธินะ ทีแรกเราบำเพ็ญศีลบำเพ็ญทานศีล ก็มาถึงขั้นภาวนา เบื้องต้นก็เป็นสมถภาวนาลำดับต่อไปก็เป็น วิปัสสนาภาวนา วิปัสสนาภาวนาเนี่ย จิตของเราก็ จะเกิดความชำนิชำนาญขึ้นเรื่อยๆในการใช้ปัญญาในการพิจารณาให้รู้เท่าทันตามความเป็นจริงของสังขารนั้นๆนะ มันก็จะเข้าใจขึ้นเป็นลำดับลำดับ ก็เข้าใจเริ่มเข้าใจทีละนิดทีละหน่อยเข้าใจมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นความชำนิชำนาญก็เกิดขึ้น ปัญญาก็ทรงคุณค่าทรงคุณภาพขึ้น ความแจ่มแจ้งชัดเจนในการพิจารณา ทุกสิ่งทุกอย่างก็แยบคายขึ้นเป็นลำดับลำดับนะ ปัญญาก็เป็นปัญญาอย่างแท้จริงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย และในที่สุดเราก็จะมองสังขารเห็นเป็นอนิจจังจริงๆเห็นว่าเป็นทุกข์จริงๆเป็นอนัตตาจริงๆเมื่อเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้แล้วจิตก็จะถอดถอน ความยึดมั่นถือมั่นหรือที่เรียกว่าละอุปาทานได้เนี่ยเป็นอย่างนี้ โดยสังเขป อยู่ในประวัติของหลวงปู่มั่นที่องค์หลวงตาท่าน เขียนชีวประวัติ ของหลวงปู่มั่น แต่ว่าตอนที่ หลวงปู่มั่น คุยกับ คุณแม่ชีแก้วมัน อยู่ในช่วงประวัตินี้หรือเปล่าก็จำไม่ได้ มันมีอยู่อีกเล่มหนึ่งคือปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายพระอาจารย์มั่น นั่นก็ลงไว้อย่างดีเลยประวัติครูบาอาจารย์บางองค์ ตอนที่ หลวงปู่มั่น ท่านคุยกับคุณแม่ชีแก้วเกี่ยวกับเรื่อง ว่า สัตว์มาถือปฏิสนธิในครรภ์ของคุณแม่แก้วไว้ ที่ท่านว่าให้ภาวนาเพ่งจิตให้ตัดกระแสซะก่อนที่จะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา ถ้าเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วไม่ได้ ต้องตัดไฟแต่ต้นลม คือเป็นเพียงกระแสจิตไว้ก่อน กระแสของวิญญาณที่จะเข้ามา แต่ถ้าสร้างเป็นรูปขึ้นมาแล้วไม่ได้ ก็เป็นอาบัติผิดศีลเหมือนกัน ที่ท่านบอกว่าท่าน ท่าน บอกให้แม่ชีแก้วว่าตัดกระแส คือไม่เปิดช่องให้ จิตวิญญาณนั้นมาปฏิสนธิในขันธ์นั้นก็เห็นว่าได้ผลเหมือนกัน ไอ้การตัดกรรมตัดเวรนี่ก็เหมือนกัน เราพิจารณาเห็นกรรมดีกรรมชั่วอะไรต่ออะไรอย่างถึงใจแล้ว เนี่ย มันจะกลัวต่อบาปอกุศล มันจะรักความดีใจก็จะเดินเข้าทางที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เรียกว่ามรรค มรรคแปลว่าหนทาง เป็นหนทางอันดีงามที่จะดำเนินไปสู่ความพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้ อันเนี้ย ตัดกรรมก็คือเราตัดกรรมชั่วคือไม่ทำกรรมชั่วไม่พูดชั่วไม่คิดชั่ว คือตัดออกไปเสีย เวรก็ก็ไม่เกิดขึ้นที่นี่ เวรมันก็เริ่มต้นมาจากการสร้างกรรมนั่นแหละ ถ้าเราสร้างกรรมไม่ดี หรือกรรมชั่ว ก็เป็นเวร มันผูกเวร อย่างเราไปฆ่าเขาเขาก็จะต้อง จองเวรแล้วเขาจะฆ่าเราตอบอย่างเงี้ย เราไปด่าเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องผูกเวร แล้วก็คิดแก้แค้นก็ด่าเราตอบอย่างเงี้ย ในในศีลห้านั่นแหละ เราทำสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นมันก็จะพยายาม ที่จะแก้แค้นที่จะตอบสนอง เมื่อสร้างกรรมลงไปแล้วเวรมันก็ตามมา ก็เกิดขึ้นเพราะการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมก็ตาม ผลก็จะเกิดขึ้นเป็นเงาตามตัวทีเดียวเลย อ่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเมื่อเรานั่งสมาธิภาวนา ดูสิ่งเหล่านี้มันจะเห็นอย่างชัดเจน อาศัยทั้งสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาเป็นเครื่องมือเครื่องดำเนิน ดำเนินเข้าสู่มรรคคือหนทางที่ถูกต้องดีงามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเอาไว้นะ ก็จะเห็นโดยแจ่มแจ้งชัดเจน โดยปฏิเสธไม่ได้ ว่ากรรมดีกรรมชั่วเนี่ยให้ผลจริงๆเปรียบเหมือนเงาตามตัว ไม่ว่าเราจะไปอยู่แห่งหนตำบลใดที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีที่หลบไม่มีที่ซ่อนได้ เรียกว่ามันตาทิพย์หูทิพย์ทีเดียวไอ้กรรมเวรพวกเนี้ย ตามได้ทุกหนทุกแห่งขอให้ทำไว้เถอะ อย่างเราคิดไม่ดีแล้วก็ทุกข์ใจขึ้นมาแล้ว เพราะใจมันเศร้าหมอง ใจมันขุ่นใจมันสกปรก มันก็จะเพาะเชื้อให้ เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น เมื่อมันมีกำลังมากขึ้นมันก็ดันออกมาข้างนอกสิ มันก็ ออกมาข้างนอกจะได้มาเป็นคำพูดมาเป็นวาจายิ่งกว่านั้นก็กลายมาเป็นการกระทำทางกายเลย อืม มันเป็นอย่างนั้น เหตุของกรรมดีกรรมชั่วบาปบุญก็อยู่ที่ใจนั่นเองแหละ เบื้องต้นกับวิชาที่ท่านกล่าวเอาไว้นะ อวิชชาคือความไม่รู้ตัวนี้แหละ มันเป็นเหตุ ให้สร้างกรรมกิเลสเป็นเหตุให้สร้างกรรม เมื่อสร้างกรรมลงไปแล้วก็ได้รับวิบากคือผลของกรรมเป็นอย่างนั้น การนั่งสมาธิภาวนาถือว่าเป็นการชำระเวรชำระกรรมได้อย่างดีที่สุดเลย การให้ทานการรักษาศีลเนี่ย ก็ได้อยู่บ้างแต่ว่ายังไม่ราบคาบลงทีเดียว ยังมีหลงเหลืออยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้เกลี้ยงสะอาดเบาบางจนหมดสิ้นต้องมาภาวนาอีก มาภาวนา มันจะเห็นโดยแจ่มแจ้ง สุดท้ายเวรกรรมที่ว่ามันเคยก่อเคย ตอบกันสนองต่อกันอยู่เรื่อยมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ เมื่อภาวนาเห็นตามความเป็นจริงจนสามารถละได้จริงๆก็จะรู้ด้วยใจของตัวเองนั่นแหละ เมื่อมันละได้จริงๆสุดท้ายทีเนี้ยคำว่าเมตตาก็จะผุดหรือโผล่ขึ้นมาเลย ก็จะแผ่เมตตา สัตว์ที่อยู่ในโลกร่วมกันได้ด้วยความผาสุกร่มเย็นอาศัยเมตตาธรรมเป็นเครื่องจุนเจือเกื้อหนุน เรียกว่าเป็นเป็นฝนทิพย์ทีเดียวเลยเมตตาเนี่ย ทั้งเขาทั้งเราก็จะได้รับความสุข ยกเว้นแต่ว่าผู้ที่มีกรรมหนักจริงๆพระพุทธเจ้าไปโปรดใครเนี่ย ต้องได้รับผลทั้งนั้นเลย คือผู้ที่ไม่ได้ผลพระพุทธเจ้าโปรดไม่ได้นะ คือท่านจะไม่ไปโปรดท่านรู้ว่ามัน มันเสียประโยชน์เสียเวลาเวลาเสียแรงเปล่าๆท่านก็รู้ คือไม่ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าจะโปรดได้ทั้งหมดนะที่โปรดไม่ได้ก็มี ที่โปรดไม่ได้คือไม่ไปโปรดเลย เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่าไง ถ้าไปโปรดมันก็จะได้ประโยชน์อะไรนะทีนี้ มันก็เสียแรงไปเฉยๆก็ไม่โปรดที่ดีกว่านั่นแหละคือส่วนที่โปรดไม่ได้ ถ้าพระพุทธเจ้าทรงพุทธดำเนินไปจะไกลจะใกล้แค่ไหนแสดงว่าบุคคลนั้นจะต้องได้รับผล ว่าที่เป็นที่จะทำให้กระทำประโยชน์ ประโยชน์ในปัจจุบันก็ได้รับ สัมปรายิกถประโยชน์ประโยชน์ในภายภาคหน้าก็ได้รับ ตลอดจนถึงปรมัตถประโยชน์ประโยชน์อย่างยอดยิ่งคือพระนิพพานก็ได้รับ ถ้าพระพุทธเจ้าได้ไปโปรดที่ท่านเมตตา คือย่ำรุ่งพระพุทธเจ้าทำหน้าที่ของพระองค์ คือตรวจดูสัตว์โลก ตรวจดูสัตว์โลกเป็นงานของพระพุทธเจ้าเป็นหน้าที่ของพระองค์ ที่พระองค์จะต้องได้บำเพ็ญพุทธกิจเป็นรายวันไป ในแต่ละวัน เวลาพักผ่อนของพระพุทธเจ้ามีน้อยมากถ้าจะพูดไปแล้ว เวลาค่ำคืนก็ไม่วายที่จะต้องได้ทำหน้าที่หรือทำงาน พวกเรานอนหลับพักผ่อนสบายแต่พระพุทธเจ้าก็ยังทำหน้าที่ของพระองค์อยู่ ตอนเช้าก็ปูปันเฮปิณฑปาตัญจะอย่างเงี้ย ตอนเช้าก็ออกบิณฑบาตนะซายันเฮธรรมเดสนัง ตอนเย็นก็แสดงธรรม ตอนเที่ยงคืน ก็แก้ปัญหาเทวดา พวกเทวดาไปเฝ้าไปถามปัญหาโน่นปัญหานี่ตอนค่อนคืนจวนจะสว่าง เนี่ย ปัจจุเสวัคเตกาเลพระพาพระเพจบิโลกดังจนจะรุ่งสางสว่างแจ้งก็ตรวจดูสัตว์โลก วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยตาราง การทำงานของพระพุทธเจ้า ห้าอย่างเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญอย่างสมบูรณ์ แล้วก่อนที่จะไปโปรดใครก็พระองค์ก็มองเห็นแล้วที่เรียกว่าตรวจดูสัตว์โลก ตรวจดูเวไนยสัตว์ เข้าตาข่ายคือพยาน จะไป โปรดใครที่ไหนหนอก็มาปรากฏ ที่พยานของพระองค์ ที่ไปเป็นส่วนพระองค์ไม่มีใครติดตามก็มี อันนี้ก็ส่วนมากกับพระอานนท์ พระอานนท์นี่เป็นพุทธอุปถากได้ชื่อว่ายอดอุปถากจริงๆเปรียบเสมือนเงาตามตัวถ้าเห็นพระพุทธเจ้าจะต้องเห็นพระอานนท์ เป็นอย่างนั้นจริงๆยกเว้น บางครั้งบางสมัยที่พระพุทธเจ้าจะต้องเสด็จไปส่วนพระองค์ไปโปรด เวไนยสัตว์ไปตามลำพังพระองค์ก็มีเหมือนกัน ในเมื่อพระองค์ ไปตามลำพังไปเทศโปรดใครคนใดคนหนึ่ง กลับมาถึง พระคันธกุฎีหรือว่าถึงวัดแล้วเนี่ยจะต้องมาโปรดพระอานนท์อีกทีหนึ่ง ข้อพรข้อนี้พระอานนท์ท่านได้ขอไว้แล้วก่อนที่จะเข้าไปรับหน้าที่อุปถาก หากพระพุทธเจ้าไปโปรดใครที่ไหนถ้าพระอานนท์ไม่ได้ติดตามไปกลับมาถึงจะต้องมาเล่าให้พระอานนท์ฟัง มาเทศให้พระอานนท์ฟังพระอานนท์ก็เปรียบเสมือนตู้พระไตรปิฎก บรรจุคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้ เหมือนเหมือนกับเป็นเทคโนโลยีในสมัยนั้นแหละผู้ที่มีญาณมีฤทธิ์เนี่ย บันทึกเอาข้อความต่างๆที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้นะ เก็บไว้หมดเลยพระอานนท์ เหมือนเทปอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จึงถือว่ายังสมบูรณ์อยู่ เพราะผู้ที่เป็นศาสนทายาทพระสาวกที่เป็นพระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าก็สืบทอดกันมาเรื่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่สังคายนาครั้งที่หนึ่ง เมื่อครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อมาได้ร้อยปีก็มาสังคายนาครั้งที่สอง สังคายนาครั้งที่สองเขาก็ สืบสาวราวเรื่องถึงการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งว่ายังไงบ้าง ท่านก็มาจัดหมวดจัดหมู่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงธรรมะโปรดพุทธเวไนยหรือแม้กระทั่ง ในเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ใครมีส่วน ที่ได้อะไรยังไง ก็จะมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละเป็นหมวดเป็นหมู่ไป ในครั้งที่สองนั้นก็ ทำเหมือนคราวก่อนเหมือนกัน ก็เฟ้นเอาแต่พระ ที่ท่านมีความบริสุทธิ์พระอรหันต์ตั้งเจ็ดร้อยลูกแล้วมั้งครั้งที่สองเนี่ย ครั้งแรกห้าร้อยลูกครั้งที่สองเจ็ดร้อยลูก มารวมกันชุมนุมกันสังคายนา มาจัดหมวดให้เป็นหมวดเป็นหมู่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยชำระ พระธรรมวินัยพระไตรปิฎกให้สมบูรณ์พุทธวจนะอะไรต่างๆพวกเนี่ย สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่งามก็ไปชุมปรึกษาหารือกันขจัดออกไปจาก คำสั่งสอนจากพุทธศาสนา มาถึงครั้งที่สามนี่รู้สึกจะเป็น ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช สองร้อยกว่าปีเกือบจะสามร้อยแล้ว ทำที่อโศการามเมืองปาตลีบุตร ทำอยู่นานเหมือนกันนะ บางครั้งก็เป็นปีเลยทำสังคายนาเนี่ย ก็ถือได้ว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ ได้ทำหน้าที่โปรดพุทธเวไนยเป็นเวลาสี่สิบห้าพรรษาเนี่ย รวบรวมแล้ว ได้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ เรียกว่าคัมภีร์ไตรปิฎก ชื่อคัมภีร์ในทางพุทธศาสนา เป็นพระคัมภีร์พระไตรปิฎก ไตรก็แปลว่าสามปิฎกก็แปลเป็นภาชนะที่รองรับคำสั่งสอนสมัยนั้นเราเรียกว่ากระจาดหรือตะกร้าก็ได้ ทุกวันก็คงจะเป็นภาชนะอย่างดีทีเดียวนะ ตามกาลตามยุคตามสมัย พระไตรปิฎก มีอยู่สามปิฎกด้วยกัน คือพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ที่ท่านกล่าวเอาไว้ พระอภิธรรมปิฎกถือว่าพิเศษกว่าเพื่อน เป็นธรรมาธิฐานล้วนๆเลยไม่ใช่ปุคคลาธิฐาน เรียกว่าเป็นแก่นของธรรมเป็นหัวใจเลยเป็นธรรมะล้วนๆเลยอันเนี้ย ไม่ได้มีเปลือกไม่ได้มีกระพี้อะไรมีแต่แก่นธรรมล้วนๆแล้วก็มากกว่าเพื่อนด้วย เพราะพระพุทธเจ้าที่มุ่งสั่งสอนหรือทำประโยชน์แก่ชาวโลกมุ่งหวังเพื่อจะให้สัตว์โลกพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ คือไปสู่พระนิพพานเป็นส่วนมาก พระพุทธเจ้าไปเทศที่ไหนก็แล้วแต่ จะต้องเอาถึงพระนิพพานนั่นเลยในที่สุดแต่เขาจะปีนขึ้นได้ถึงขั้นไหนก็สุดแท้บุญวาสนาบารมี แต่ก็จะต้องได้บรรลุธรรมกันเป็นส่วนมาก นี่ในระหว่างพรรษาการพวกเราทั้งหลายก็พากัน ตั้งอกตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม นำเอาศีลธรรมเข้ามาสู่ตัวเอง เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นปราศจากเวรปราศจากภัย หรืออันตรายอันจะพึงเกิดขึ้น เกี่ยวกับเรื่องความประพฤติอะไรต่างๆก็ไม่ให้เกิดไม่ให้มีขึ้นเพราะเป็นผู้มีศีลมีธรรม เป็นเครื่องป้องกัน เวรภัยต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเรา ยังไม่เข้าอกเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิภาวนา ส่วนมากก็จะนิยมการให้ทานการรักษาศีลกันส่วนมากก็ทำตามแบบประเพณีกันแต่ละท้องถิ่น ไม่ค่อยได้ศึกษาอย่าง ลึกซึ้งเท่าไหร่ ความเป็นจริงแล้วการนั่งสมาธิภาวนา ถือว่าเป็นกิจกรรมอันสำคัญในทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไปเทศน์โปรดเขานั่งภาวนาฟังนั่งฟังเทศน์ นั่งสมาธิภาวนาฟัง เรียกว่าหมุนคลื่น จูนใส่กันเลย ระหว่างคนฟังกับคนเทศน์เนี่ย เป๊ะเลยทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นการฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจึงได้รับผลอย่างเต็มที่ทีเดียวเลย แล้วก็ด้วยพุทธวิสัยพุทธบารมีของพระพุทธองค์ด้วยการแสดงธรรม เรียกว่าเข้าไป ถึงจิตถึงใจของผู้ฟังจริงๆใจเคยมืดเคยบอด ก็จะสว่างจ้าขึ้นมา ก็จะรู้ดีรู้ชั่วรู้บาปรู้บุญตามกระแสแห่งธรรมที่พระพุทธเจ้าได้นำมาแสดง ก็เรียกว่าตาในปรากฏขึ้นและดวงประทีปแสงสว่างภายในปรากฏขึ้น ก็มองเห็นดีมองเห็นชั่วมองเห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกเห็นสวรรค์พระนิพพาน การที่พระพุทธเจ้าทำหน้าที่ความเป็นพระพุทธเจ้า ก็นำเอาสมบัติอันประเสริฐมาแจกพุทธเวไนยทั้งหลาย สมบัติอันประเสริฐก็คืออริยทรัพย์ คือธรรมะเป็นทรัพย์ภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ให้ดวงใจทุกดวง ให้มีปัญญาอย่างเต็มที่ เมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิตใจอย่างเต็มที่มันรู้จักแยกแยะรู้จักความดีความชั่วรู้จักบาปรู้จักบุญ รู้จักนรกสวรรค์พระนิพพานเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็มาเติมพลัง ให้แสงสว่างมากขึ้นมากขึ้นที่จิตที่ใจ ให้เข้าอกเข้าใจในเหตุในผลในหลักธรรมชาติอะไรต่างๆจนสามารถบรรลุธรรมได้ในที่สุดเนี่ย เพราะฉะนั้น ปัญญาจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ วางหลักเอาไว้ที่สำคัญสำคัญ ในอริยมรรคมีองค์แปดประการย่นย่อลงมาเป็นไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญาเนี่ย สุดท้ายในปัญญา ศีล สมาธิปัญญา มันก็อยู่ที่กายวาจาใจของมนุษย์เราเนี่ย สิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้าท่านเทศนาสั่งสอนก็เกี่ยวกับเรื่องกายเรื่องจิตทั้งนั้น ส่วนใหญ่ ไม่นอกเหนือไปจากนี้ พอพยายามรักษาเจตนาของตนที่ได้ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานจิตอธิษฐานใจไว้ในวันเข้าพรรษา ว่าจะพฤติจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรจะงดเว้นอะไรจะบำเพ็ญหรือจะเจริญอะไร ก็ให้ตั้งใจรักษาเจตนาเดิมของตนเอาไว้ให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผลก็จะปรากฏขึ้นในการประพฤติปฏิบัติของตน เราก็จะมีหลักจิตหลักใจการนับถือพระพุทธศาสนาก็จะบังเกิดผล แล้วว่าเรามีที่พึ่งอย่างแท้จริง จิตใจของเราไม่รวนเลแปรปรวนไม่อนาถามีที่พึ่ง มีหลักยึดมีความมั่นคงในจิตในใจ เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงนรกมีจริงสวรรค์มีจริงพระนิพพานมีจริงกรรมดีกรรมชั่วนะเป็นสิ่งบันดาลให้เป็นไปตามอำนาจของเขา